สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน สวัสดีคุณพ่อทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมเจเจนะครับผมก็เลยฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจเจด้วยครับอ่ะมื้อนี้ก็มารีวิวเพนียดคอนบน2ใบนะครับอาจารย์อะไรกระโจมใบหนึ่งนะครับผมอาจารย์ท่านใดสนใจกระโจมก็ ลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้ด้วยครับผมบ่ว่าสิเป็นเพนียดหรืออีหยังก็สร้างอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดให้นะครับผมอาจารย์ สำหรับอาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับผมช่วงนี้ก็อยากว่างๆนะครับ อาจารย์ เดี๋ยวจะมารีวิวเพนียดคอนบนให้เบิ่งก่อนนะครับผม โอ้ยอันนี้ก็ลงไป อ่ะเพนียดนะครับ อาจารย์ เอาสัดส่วนก่อนสัดส่วนเพนียดนะครับผม นี่นะครับผมเส้นนี้ก็คือเก้าครับ 27.5 ขึ้นมานี่ก็28นะครับ อาจารย์ขึ้นมาอีกยาวขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับผม เอาขึ้นมาแล้วก็เส้นนี้นะครับ อาจารย์ เส้นนี้เลยนี่29 30นะครับ อาจารย์แล้วก็สูงหอดนี่22 23โดยประมาณสูงหอดมองนี้29 30นะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตให้เบิ่งว่านกเหยียบมันสิลั่นมันสิเป็นยังไง แต่ว่าบ่ขึ้นขั้นฝ่านะครับ ผมย่านนกมันตื่น เนี่ย บังเด้อ คันนกคันมันเหยียบคันมันลั่นมันสิหลุดมือผมลงแตบลงไป เอาขึ้นไป ลงขึ้นไป เนี่ยแบบนี้คือลั่นครับอาจารย์เห็นป่ะฐานหลุดมือลงไป
เออ คันมันเหยียบไปปลายนี่
อย่าไปจะขนาดเหยียบเงายังลั่นอ่ะคิดเอาดิแม่น
นี่เนาะร้านไทยอยู่ได้เนาะ
ขนาดเหยียบเงายังลั่นเหยียบไปบ่ต้องห่วงครับอาจารย์รับประกันว่าลั่นแน่นอนนะครับผมยกเว้นแต่มันสิมีแบบว่าอาจารย์แซมใบไม้ขึ้นมาสูงเกินไหมสูงหอดค้อนมันเห็นมันค้อนมันลงบ่ได้มันตามใบไม้แบบนั้นจะบ่ลั่นนะครับผม อาจารย์ก็น่าจะเข้าใจหรอกนะครับผม โอเค สำหรับขั้นฝากเข้ากับยังคือซ้ำเก่าซ้ำเดิมเฮานะครับ อาจารย์ ยาว50นะครับผม49 50โดยประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เป็นลวดสปริงเบอร์ 2.5 นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นขั้นฝาดลั่นแปะๆเลย โอเคนะครับผมฟึบนี่ คมข้อลงนิดหน่อยครับ เอากับเบิ้งดีๆจัดนิดหน่อยครับผม โอ้ยนกกระได อ่ะก็สิเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อาจารย์เขาก็จัดตะข่ายนิดหน่อย ก็จะลั่นเลยนะครับผม
เอานก
เปี้ยเลยนะครับอาจารย์
เอานกไปยังใส่
ว่าอย่างมันตื่นเอานกใส่อย่างมันตื่น
โอ้
จะเขียงยังหรอตัวนี้นกแม่
มันสิลบเนาะ
เอาไปเฮ็ดไปเรียนด้วยสละเอา สำหรับกระโจมนะครับ อาจารย์ เอาสัดส่วนเลยนะครับผม นี่กว้างประมาณ28นะครับผมอันนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็น 28.5 ข้อนี้นะครับผมประมาณผ่าศูนย์กลางของตัวกลางนะครับผมจะอยู่ที่20ประมาณ30
เส้นนี่ครับผมเส้น
31เส้นนะครับผมอาจารย์จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม <laughs> สวนสัตว์ครับอาจารย์สวนสัตว์ ความสูงนะครับผมประมาณ23 23 24นี่นะครับผมอาจารย์ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอานกเขาให้เบิ่งเลยละกัน มีกีบล็อกให้คือยังกระโจมทั่วไปนี่นะครับผมอาจารย์เพิ่นสั่งมาเพิ่นว่าก็เอาซ้ำนี่ละคล้ายๆกันกับตัวนี้เพิ่นว่า ใส่แล้วอ่ะ เข้าไป ซึบ โดดปึ๊บสิประมาณนี้ แต่ว่าหางมันยาวนิดหน่อยครับอาจารย์สิประมาณนี้คันสมมุติเอาขึ้นมาหอดกลางนี่วะ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับอาจารย์ อันนี้เป็นนกแม่นะครับผม ประมาณนี้เลย แต่ว่าก็30พุ่นนี่ครับอาจารย์บ่แม่นน้อยๆเลยครับผมตั้งแต่นี้มาหอดเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง30เซนนะครับผม อ่ะสำหรับกระโจมเท่าไหร่เนี่ย5ใบแดงนะครับอาจารย์5ใบแดงไม่รวมส่ง แม่นบ่5ใบแดงไม่รวมส่งนะครับผมถ้าปลายทางก็จะได้เพิ่มคือเก่านะครับอาจารย์เพราะว่ามันเสียหลายอย่างเนาะครับปลายทางโอเคของตรงเลย อ่ะเดี๋ยวลั่นใบนี้ให้เพิ่นเบิ่งนำครับผม ใบนี้ <coughs> กับค้อนบนธรรมดานะครับอาจารย์ฟึบ ใช่เลยเนี่ยก็บ่เห็นคำเหมือนอาจารย์ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ลั่นเลยครับอาจารย์ โอ้ยหวานเจี๊ยบครับอาจารย์เนี่ยเอา อาจารย์ท่านใดสนใจก็ลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้นะครับผมแบบนี้10ใบแดงรวมส่งแบบโอนปลายทางจะได้เพิ่ม150คือเก่านะครับอาจารย์ส่วนแบบนี้ก็5ใบแดงนะครับผมส่วนปลายทางก็เพิ่มคือกันครับ150 นะครับผม
ลงมาเลี้ยงจะหน่อย ดิ
ก็ประมาณนี้ครับผมอาจารย์ท่านใดสนใจก็ลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับผมช่วงนี้ว่างแล้วนะครับผมโอเค
จับหัวจับบ่า ไปพูน ไปอยู่กับเก๋ยายแล้วว่ะ เนี่ยมึงกลับมา
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจเจด้วยนะครับผมขอบคุณครับ